เรียนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษที่เคารพ ตามที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ ได้จัดทำโครงการบุคลากรสาธารณสุขศรีสะเกษเข้มแข็งและแข็งแรง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้กำหนดกิจกรรมจัดการแข่งขันกีฬาประเพณีสาธารณสุขศรีสะเกษครั้งที่ ยี่สิบห้า ขึ้น ระหว่างวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อดำรงไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามและความสามัคคีของบุคลากรสาธารณสุข สอง เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายให้แก่บุคลากรสาธารณสุข เป็นตัวอย่างที่ดีและเป็นผู้นำในการออกกำลังกาย และกระตุ้นส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกายอย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง สาม เพื่อรณรงค์ให้บุคลากรเป็นตัวอย่างร่วมต่อต้านการสูบบุหรี่ การดื่มสุรา และเสพสิ่งเสพติดอื่น สี่ เพื่อเป็นการคัดเลือกตัวแทนนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันระดับเขตและระดับกระทรวง โดยจัดให้มีการแข่งขันกีฬา สิบสาม ชนิดกีฬาประกอบด้วย กีฬาฟุตบอล ฟุตซอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ แบดมินตัน เทเบิลเทนนิส เปตอง ปาเป้า หมากกระดาน กรีฑา ว่ายน้ำ และกีฬาจักรยาน และยังได้กำหนดการประกวดร้องเพลง ประกวด sport dance ประกวดการถ่ายภาพ ในงานแข่งขันกีฬาประเพณีสาธารณสุขศรีสะเกษครั้งที่ ยี่สิบห้า ครั้งนี้ ในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นวันแรกของการแข่งขันกีฬาประเภทสาธารณสุขศรีสะเกษ ได้กำหนดจัดการแข่งขันกีฬาจักรยานประเภทถนนระยะทาง เก้า กิโลเมตร โดยแบ่งเป็นประเภทรุ่นตามกลุ่มอายุ ชาย หญิง ผู้บริหาร และประเภททีม สาม คน อายุ รวมกันไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี การแข่งขันกีฬาจักรยานในครั้งนี้ เครือข่ายกันทรารม กลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ ผู้ประสานงานการจัดการแข่งขันและกรรมการตัดสิน โดยศูนย์สารเทคโนโลยีและสนเทศ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ บัดนี้ผลการแข่งขันได้เสร็จสิ้นแล้ว จึงขอเรียนเชิญท่านประธาน มอบเหรียญรางวัล และกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาประเพณีสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ ยี่สิบห้า ต่อไป
ไปก่อนเนาะ ครับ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 ไม่เป็นไรครับถือว่าวันนี้เรากันเองนะครับแต่ก็ต้องรีบหน่อยนะ สงสารท่าน ท่านรองสองกับท่านรองสามนะครับพวกเราถือว่าทำบาปผู้อาวุโสเนาะอยู่ด้านนี้หมดเลยเนี่ยแถวนี้เป็นแถวที่ถ้ารวมแล้วก็เกิน เกินพันทั้งนั้นนะครับไล่มาแต่รองสองโอ๊ตไล่มาเรื่อยๆนะครับคนละห้าสิบห้าสิบห้าสิบครบยี่สิบคนก็พันหนึ่งพอดีนะครับฝั่งนี้ฝั่งวัยรุ่นฝั่งคุณหมอสุขเกษมนะ ฮะฝั่งไพบึงนะครับก็ถือว่าเป็นการแข่งขันซึ่งเป็นประเพณีมานานมากแล้ว เราพยายามที่จะให้เกิดการ ออกกำลังกายด้วย คราวนี้ก็ไม่รู้ทำไงนะครับ จักรยานนี่เป็นปีที่ สี่ เรารู้ว่าแนวโน้มมันลดลงเรื่อยๆนะครับปีนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามา ไม่ทราบปีหน้าจะคงอยู่หรือเปล่าจักรยาน อยู่ไหม ก็เลยปีนี้ก็เลยมีแนวคิดนะครับว่าเราจะปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเวลาของแต่ละบุคคลมาก เพราะปีหน้ามีโครงการ ให้รางวัลกับคนที่พัฒนาการเฉพาะตัว เพราะยังไงเราก็มีทางจะไปชนะอย่างผมเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางไปชนะคุณหมอสมชายได้ แต่ผมมีทางที่ชนะตัวผมเองได้ใช่ไหมครับตอนนี้ท่านสอก็มีเวลาประจำตัวแล้วนะครับคุณหมอนกก็มีเวลาประจำทุกคนมีเวลาประจำตัวเดี๋ยวจะประกาศขึ้นเว็บไว้เป็นประวัติเลยนะครับประจำตัวทุกคนยกเว้นท่านรองสามซึ่งเวลาพิเศษกว่าคนอื่นนะครับเราก็จับไปได้เหมือนกันเพราะว่าตอนที่รองสามออกเราก็ ก่อนหน้ากลุ่มที่หนึ่งประมาณสิบนาทีนะครับเราจะบอกเวลาไปนะสรุปว่าวันนี้ทุกคนจะมีเวลาประจำตัวแล้วปีหน้านะครับท่าน ท่านวอเราก็เอาเวลาตรงนี้เป็นตัวตั้งด้วยเหมือนกันจะมีรางวัลประเภทที่พัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมก็พยายามจะหากลวิธีที่ทำให้พวกเราเข้ามาร่วมได้เยอะๆนะครับตอนนี้ก็ถือว่า มันก็ลดลง นะสมัยก่อนนี่มันเต็มไปหมดเลยเนาะเต็มไปหมดเลยนะครับจักรยานหมดไปมั้ง พังเนาะไม่มีงบประมาณซื้อใหม่ของขุนหาญนี่ตอนนั้นก็รู้สึกว่าออกกันเยอะมากเลยนะครับทุกคนก็มีจักรยานหมดเลยตอนนี้ก็ล่อยหลอกันไป แต่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่เจ็บตัวน้อยที่สุดจริงหรือเปล่าไม่รู้ ฮะเจ็บไหม ยกไว้ว่าไพฑูรย์ที่ล้มเท่านั้นนะครับนะครับก็เดี๋ยวก็จะมีประกาศออกมาแล้วก็มีติดประกาศลงมานะครับมีเวลาของแต่ละคนนะครับแล้วก็เรียงตามอายุไปจะขึ้นบันทึกไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าผมก็เชื่อว่าพวกเราต้องชวนคนมาร่วมอย่างน้อยอีกหนึ่งคนนะครับ เพื่อให้มันเป็นเบิ้ลนะอย่างน้อยท่านต้องมาด้วยเพราะท่านต้องมาสู้กับเวลาเดิมของท่าน นะครับที่ต้องเอาชนะให้ได้อันที่สองก็ต้องพา พวกทีมงานเข้ามาร่วมด้วยนะครับคงจะมีโปรแกรมที่ท่านวรว่าที่ไหนที่มีสัดส่วนของคนเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้เพราะวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการออกกำลังกายจริงๆนะครับแต่การแข่งขันที่จะต่อไปนับแต่เป็นนี้เป็นต้นไปในบางครั้งการมีส่วนร่วมก็อาจต้องเอานักกีฬาประเภทที่เขา มีพรสวรรค์นะครับเข้าร่วมแต่วันนี้เนี่ยทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมได้หมดครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเสร็จหรือยังเวลา ฮะ เสร็จยังไม่เสร็จเหรอ ผมจะพูดอีกนานไหมล่ะเนี่ย ฮะ ร้อนมากเลยท่าน มาอยู่ตรงนี้หน่อยไหมครับรถลง รถนะครับ
ค่ะอ่าค่ะ เอาท่านสออยู่ไหนคะอ๋อท่านสอค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ ต่อไปใครคะอาจารย์
ครับต่อไปเมืองนะครับ อ่าครับกันทรลักษณ์นะครับเตรียมตัวนะครับกันทรลักษณ์ครับ อ่า ขู่ขัน ขู่ขันครับอ้าวขู่ขันครับ ทำไมมีท่านปิ่นคนเดียวครับ ขู่ขันครับ อ๋อไม่ได้เหรียญกลับบ้าน นนคูณครับ อ่าครับ ครับ ถอดแว่นด้วยนะครับตอนนี้ วังหินครับ ด้านซ้ายครับทางด้านซ้ายอีกครับอ่าครับ ครับ
ทั้งสองตำแหน่งนะโกสีศิลาลาไอ้เบิ้ง ไอ้เบิ้งไอ้เบิ้งไอ้เบิ้ง
อ่าครับไพบึงครับ อ่า โอ้ได้เยอะครับ ศรีรัตนะครับ ศรีรักษ์ อ๋อมีครับโอเคครับท่านสาธารณสุขเลยครับ สุดท้ายอุทุมพรนะครับสุดท้ายอุทุมพร และสุดท้ายจริงๆทั้งหมดเลยนะครับ
จับไปได้ลมเลยนี่
ไม่บอกว่าแถวสองข้างหน้าหรือข้างหลัง
เย่ค้างไว้ครับยกมือค้างไว้ครับสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ <laughs> ช่างภาพของเราเยอะมากครับ โอเคไหมครับ